Hi guys, welcome to the CraZyNBA Channel. สวัสดีนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับแฟนๆชาว NBA ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทำความรู้จักกับบุคคลผู้เป็นตำนาน windmill dunk นะฮะ ฉายา Insanity จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากเขาคนนี้ครับ ขอเสียงตบมือต้อนรับ Vince Carter ครับ เย้ ครับ Vince Carter ครับ ตำแหน่ง Shooting Guard หรือ Small Forward นะฮะ จากทีม Memphis Grizzlies หมายเลข 15 นะครับ เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม ปี 1977 ปัจจุบันอายุ 39 ปีนะฮะ ความสูง 6 ฟุต 6 นิ้ว หรืออยู่ที่ประมาณ 198 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 220 ปอนด์ หรือประมาณ 100 กิโลกรัมครับ ย่างก้าวเข้าสู่ NBA ได้จากการดราฟต์ในปี 1998 โดยทีม Golden State Warriors นั่นเองนะครับ ซึ่งต่อมาด้วยเหตุผลบางประการนั้น Golden State Warriors ได้ transfer นะครับ Vince Carter ไปให้กับทีม Toronto Raptors นะฮะ แล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ New Jersey Nets นะครับ ย้ายไปอยู่ Orlando Magic นะครับ ย้ายไปอยู่ Phoenix Suns นะฮะ ย้ายไปอยู่ Dallas Mavericks นะครับ แล้วก็สุดท้ายปัจจุบันก็อยู่ที่ Memphis Grizzlies นั่นเองนะครับ มาพูดถึงเรื่องฉายากันบ้างดีกว่านะครับ ฉายาว่า Vinsanity นะครับ ซึ่งไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ Vinsanity นี่มาจากคำว่า Insanity นะครับ บวกคำว่า Vince นะฮะ Vince มาจากชื่อเขานั่นเองครับ Vince Carter นะครับ ซึ่ง Insanity ก็คือแปลว่าบ้าคลั่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Vinsanity ก็แปลว่าประมาณว่า Vince Carter ผู้บ้าคลั่งนะฮะ ประมาณนี้ครับ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันนะครับ แต่ว่ามีท่าจบด้วยการทำแต้มด้วยการ dunk ที่สวยงามนะครับ ซึ่งท่าประจำตัวของเขาเรียกว่า windmill นั่นเองครับ เป็นการควงลูกบอลนะครับ เป็นวงกลมนะฮะ ด้วยแขนเพียงข้างเดียวนะครับ แล้วก็จบสกอร์ด้วยการ dunk นั่นเองครับ และเขาคนนี้ครับยังเคยสร้างแผลเป็นที่ยังไม่หายถึงทุกวันนี้นะครับ ให้กับเฟเดริก เวียสนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสด้วยการกระโดด dunk ข้ามหัวนายคนนี้นะฮะ ในปี 2000 ในศึกบาสเกตบอลโอลิมปิกนะครับ ที่ซิดนีย์ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เฟเดริกที่ว่านี่คงจะตัวเตี้ยนะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ สูงกว่า 7 ฟุต 2 นิ้วนะครับ หรือแปลงเป็นเซนติเมตรก็ 2 เมตร 18 เซนติเมตรครับ แต่ที่พีคสุดๆเลยนะครับ ก็คือการที่ Vince Carter ได้คว้าแชมป์ Slam Dunk Contest ในปี 2000 นั่นเองครับ โดยมี Larry Hughes นะฮะ หรือ Larry Hughes นะไม่แน่ใจนะครับ จาก 76er นะครับ ฟิลาเดลเฟียนะครับ มีทั้ง Steve Francis นะครับ จาก Houston Rockets Jerry Stackhouse นะครับ จาก Detroit Pistons นะครับ Ricky Davis นะครับ จาก Charlotte Hornets และก็เพื่อนร่วมทีมจาก Tracy McGrady นะครับ จาก Toronto Raptors ในยุคนั้นด้วยนะครับ เรียกว่าพอคว้าแชมป์แล้วเนี่ยแทบจะเสียเพื่อนกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งฟอร์มการเล่นในปัจจุบันครับ ก็เรียกว่าไม่ได้แพรวๆเหมือนสมัยก่อนแล้ว แต่ว่าก็ยังคงความเก๋าและความเด็ดขาดนะครับของผู้เล่นที่เป็นตำนานมีชีวิตคนนี้นะครับ และเขาคนนี้แหละครับ Vince Carter ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับนักบาสอีกคนหนึ่งที่เป็นตำนานของ NBA นะครับสำหรับใครที่อยากจะทราบชีวประวัติของนักบาสคนไหนอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ แล้วผมจะไปหาไปขุดคุยมาให้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกนะฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถคลิกไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ